อ่ะสวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพามาดู ล้อแม็ก Yamaha XMAX 300 ทำสี Powder Coat เป็นสีน้ำเงิน candy ส่งกลับมาแล้วนะทำสี Powder Coat น้ำเงิน candy ก็คือน้ำเงิน HP4 นั่นแหละ เคยเห็น SBMS 1000ใช่ไหมตัว HP4 อ่ะ นี่คือผมทำตัว candy ตัวนั้นเลยนะ นี่พามาดูล้อนี้ก่อนเลยครับ นี่ อันนี้คือยังอยู่ในเปลือกนะ นี่สีตอนอยู่ในเปลือกประมาณนี้นะครับ สีจะออกแบบเข้มๆ แต่ถ้าอยู่กลางแดดเนี่ยสว่างใสเลย เดี๋ยวผมจะเปิดตัวนี้ให้ดูแล้วกัน นะ อันนี้ผมผ่าให้เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะ เรามาเปิดด้วยกันนะครับ ผมก็ตื่นเต้นเหมือนกัน เป็นล้อสี powder coat นะครับทำ powder coat มานะ นี่ โอ้โห หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ โอ้หวานเจี๊ยบ นี่ฮะล้อ powder coat นะ นี่ ความเนียน ความหนา ความฉ่ำอะไรพวกนี้นะ นี่มาดูนะฮะ ขอบคุณร้านโอมแฟคทอรี่ด้วยนะฮะ ที่ จัดล้อสีสวยๆให้ร้านแฟลตยะลานะครับ ขอบคุณมากนะครับ ใครที่สนใจจะมาทำล้อชุดนี้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น Forza X Max PCX ผมรับทำให้หมดนะฮะ ชุดหนึ่ง3,000 กว่าบาทนะฮะ ยังไม่รวมประกอบ แต่ชุดนี้เนี่ย เราจะต้องเปลี่ยน จุกล้อตัวนี้ด้วยนะ เปลี่ยนใส่จุกล้อสแตนเลสนะ เพราะจุกเดิมมันจะเป็นแบบยางเราต้องถอดออกนะฮะ โอเค ขอบคุณมากครับ ผมช่างแฟลตยะลานะ นี่มาดูรถ X Max ก่อน นี่ X Max จอดอยู่นะ รอสภาพนี้เลยนะ สวยๆนะ ใช้เวลาทำก็ประมาณ 3 ถึง 5 วันโดยประมาณนะ โอเคนะครับ ผมช่างแฟลตยะลาเดี๋ยวมาดูคันใหม่ครับ สวัสดีครับ